ซีซั่นนี้ไม่รอด เวฟสารินส่งไลน์ขอห่างภรรยา หลังตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นคนบันเทิงอีกคนที่ออกมาแจ้งข่าวติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับคุณพ่อลูกหนึ่ง เวฟสาริน งานนี้เจ้าตัวถึงกับรีบส่งไลน์ขอห่างภรรยาทันที โดยระบุข้อความว่า พี่มาและน้องฝันที่เป็นจริง ซีซั่นนี้คุณตกรอบ แยงจมูกสองยี่ห้อไม่เจอ แต่เจ็บคอ เลยเอาตัวนี้ปาดกระพุ้งแก้ม หยอดปุ๊บขึ้นปั๊บ ไม่เคยคิดว่าสายพันธุ์นี้เจอด้วยน้ำลายเร็วกว่าจมูก ดีนะ สั่งมาไว้เยอะ ส่วนทางด้านภรรยาก็ได้โพสต์ข้อความในไลน์ที่สามีส่งมาให้ เป็นผลตรวจ เอ ที เค ของหนุ่มเวฟ พร้อมเผยข้อความว่า พ่อส่งไลน์มาขอห่าง ดีนะ นางดีดตัวออกไปทันทีพอรู้ว่าไปเจอคนติดโควิด ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาส่งกำลังใจและขอให้หนุ่มเวฟหายไวๆเป็นจำนวนมาก